สวัสดีครับวันนี้ผม Mr. Nick วันนี้เราจะมาดูงบการเงินของหุ้น CPALL กับงบไตรมาส 2 ปี 2565 ก่อนที่เราจะไปดูงบไตรมาส 2 2565 ของหุ้น CPALL เรามาเข้าใจหุ้น CPALL ก่อนว่า CPALL ทำธุรกิจอะไร แนว Peter Lynch เราจะซื้อธุรกิจที่เราเข้าใจเท่านั้น CPALL จะประกอบไปด้วยธุรกิจ 2 โมเดลหลักๆ เรามาดูในส่วนของกำไรนะครับ กำไรและรายได้หลักๆ เกิดจากธุรกิจที่เป็นร้านสะดวกซื้อหรือ 7-Eleven 58% และธุรกิจค้าปลีกนะครับ 42% ซึ่งอันนี้ก็คือในส่วนของ Makro แล้วก็ Lotus คราวนี้เรามาดูในส่วนของข้อมูลที่น่าสนใจของธุรกิจ 7-Eleven ก่อนนะครับ จากรายงานประจำปี 2564 CPALL มีธุรกิจหรือร้าน 7-Eleven ครบแล้วทั้งหมด 13,000 สาขา เทียบกับปี 2563 มีทั้งหมด 12,000 สาขา เพิ่มมาแล้วนะครับ 1,000 สาขานะครับในปี 2564 และในส่วนของโครงสร้างรายได้ในปี 2564 จะเป็นรายได้จากร้านสะดวกซื้อหรือ 7-Eleven ทั้งหมด 50% จากรายได้ทั้งหมด 645,000 ล้าน แล้วก็ธุรกิจ Makro และ Lotus อยู่ที่ 42% รายได้อยู่ที่ 273,000 ล้านนะครับในส่วนของ Makro และ Lotus สำหรับพื้นฐานของหุ้น CPALL ทำธุรกิจอะไรแบบละเอียดนะครับผมทำคลิปไปแล้วไม่ขอพูดในคลิปนี้ ผมจะขอพูดในส่วนสำคัญที่โครงสร้างของ CPALL นั้นเปลี่ยนไปกับสยาม Makro เนื่องจากปี 2564 สยาม Makro ได้ Lotus ไปครอบครองรายได้ของสยาม Makro มีทั้ง Lotus และสยาม Makro แต่ว่าส่วนที่ต่างของ CPALL ก็คือ CPALL ไปถือหุ้นสยาม Makro ต่างจากเดิมนะครับจากเดิมนะครับปี 2563 CPALL มีการไปถือหุ้นทางตรงและทางอ้อมของธุรกิจสยาม Makro ประมาณ 93.08% จากข้อมูลรายงานประจำปี 2563 เราจะเห็นว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสยาม Makro CPALL มีการไปถือหุ้นประมาณ 93.07 หรือ 93.08 หลายธุรกิจเลยที่เกี่ยวข้องกับสยาม Makro ไม่ว่าจะเป็นสยามฟู้ดเซอร์วิสแอโร่คอมเมอร์เชียลหรือธุรกิจเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ 93.07 แต่ว่าในปี 2564 CPALL มีการไปถือหุ้น Makro ลดลงนะครับเหลือเพียง 59.92 อันนี้เป็นข้อมูลสำคัญมากนะครับอันนี้หมายถึงว่าอะไรนะครับหมายถึงว่ารายได้ของสยาม Makro นะครับที่ CPALL ไปถือหุ้นเนี่ยลดลงจาก 93 เหลือเพียง 59 นะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือ Makro มีการไปครอบครอง Lotus และมีรายได้ Lotus เข้ามาอยู่ด้วยนะครับซึ่งจะต่างจากปี 2563 เพราะฉะนั้นสังเกตนะครับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสยาม Makro ทั้งหมดจะถือหุ้นลดลงจาก 93.07 หรือ 08 เหลือเพียง 59.92% หรือ 59.91% เท่านั้น ข้อมูลที่ CPALL ไปถือหุ้นอะไรบ้างนะเราสามารถมาดูได้ที่รายงานประจำปี 2564 สามารถโหลดได้ผ่านเว็บไซต์ของเซ็ตนะครับและข้อมูลที่น่าสนใจนะครับของหุ้น CPALL ในรายงานประจำปี 2564 ก็คือทาง CPALL เองมีการไปถือหุ้นทางตรงและทางอ้อมของธุรกิจ Lotus ตามข้อมูลที่เห็นในรายงานการประชุมนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอกชัยนะครับหรือว่าบริษัท Lotus Store 59.9% แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Lotus อื่นๆ 59.9% เพราะฉะนั้นกำไรของไตรมาส 2 ปี 2565 จะเป็นรายได้ที่ CPALL นั้นเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ในการถือหุ้น Makro แล้วนะครับ รวมถึง Makro เองก็มีรายได้ของ Lotus และก็ Makro แล้ว เดี๋ยวเรามาดูในกำไรส่วนนี้กัน ซึ่งในปี 2565 ไตรมาส 2 มีรายได้รวมอยู่ที่ 413,000 และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 6,457 ล้าน คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูงบการเงินแบบละเอียดนะครับของงบไตรมาส 2 ที่ทาง CPALL ได้ลงเอาไว้ในเว็บไซต์ เราจะเห็นว่ารายได้ของ CPALL มีรายได้เพิ่มขึ้นถึง 52.48% ในส่วนของรายได้ 54.34% นะครับที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ ซึ่งงบนะครับจะเป็นงบ 6 เดือนล่าสุดก็คือไตรมาส 1 ไตรมาส 2 รวมกัน แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น 52.99% สูงกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของกำไรมีกำไรเพิ่มขึ้นถึง 74.84% เลย ในส่วนของกำไรแล้วก็หักต้นทุนทางการเงินแล้ว แต่ว่าต้นทุนทางการเงินเพิ่มขึ้น 21.33% ซึ่งต้นทุนทางการเงินพวกนี้ก็คือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการกู้ต่างๆนะครับ ดอกเบี้ยจ่าย และส่วนของกำไร 7,869 ล้านนี้จะเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นทั้งหมด 6,457.048 นะครับ หรือเพิ่มขึ้น 34.84% ก็เท่ากับยอดที่ทางแสดงในเว็บของเซ็ตนะครับในส่วนของกำไรสุทธิ คราวนี้เรามาดูในส่วนของรายได้เพิ่มเติมนะครับในไตรมาส 2 ยอด 413,000 ล้านนี้ จากหมายเหตุประกอบงบการเงินเราจะเห็นว่ารายได้ของ 430,000 ล้านนี้ประกอบไปด้วยธุรกิจเซเว่นนะครับส่วนนี้ 185,000 ล้านในส่วนธุรกิจสะดวกซื้อ และก็ธุรกิจบริการตัวเอง 118,000 ล้านนะครับคราวนี้ข้อมูลที่น่าสนใจก็คือธุรกิจค้าปลีกและให้เช่าศูนย์การค้านะครับธุรกิจ Lotus อยู่ที่ 101,000 อันนี้เป็นยอดที่เพิ่มเข้ามานะครับที่แตกต่างจากปี 2564 ชัดเจนนะครับจากเดิม 179 ล้านเป็น 111,000 ล้านนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขการเงินที่น่าสนใจนิดนึงนะครับเราจะเห็นว่าโครงสร้างใหม่ของ CPALL จะมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะมากจาก 500,000 ล้านเป็น 900,000 ล้านเลยนะครับในปี 2565 ไตรมาส 2 แต่ว่าหนี้สินก็เพิ่มขึ้นเช่นกันจากหนี้สินรวม 600,000 ล้านจากเดิมในปี 2563 เพียง 400,000 ล้านเท่านั้นจะทำให้ค่า DE เพิ่มขึ้นจาก 4 เป็นถึง 5.77 เลยในปี 2565 สำหรับกำไรก่อนหักค่าใช้จ่ายถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับแค่ไตรมาส 2 มีกำไรก่อนหักค่าใช้จ่ายถึง 96,000 ล้านครึ่งทางนะครับซึ่งถ้าคูณ 2 ไปก็ประมาณ 192,000 ล้านครับประมาณนะครับก็ถือว่าเติบโตมากในส่วนของกำไรก่อนหักค่าใช้จ่ายในส่วนของกำไรสุทธิของไตรมาส 2 อยู่ที่ 6,457 ล้านถ้าเราเทียบกับยอดขายนะครับกำไร net profit ถือว่าน้อยมากคำว่า net profit คืออะไรนะก็คือกำไรหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเป็นกำไรสุทธิซึ่งกำไรค่อนข้างที่จะต่ำแล้วก็ลดลงนะครับก่อนเปลี่ยนโครงสร้างจากเดิมเนี่ย 3.91 ปัจจุบันนะครับเหลือเพียง 1.52% หรือว่า 2% เท่านั้นก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์ในส่วนของการทำกำไรนั้นค่อนข้างที่จะน้อยและค่าใช้จ่ายที่ หุ้น CP ส่วนใหญ่จะมีปัญหาก็คือต้นทุนทางการเงิน และจะเห็นว่าต้นทุนทางการเงินเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ จากเดิมเนี่ยที่ก่อนเปลี่ยนโครงสร้างจะมีต้นทุนทางการเงินประมาณ 7,000 ล้าน 6,000 ล้านนะครับ แต่ตอนนี้ไตรมาส 2 นะครับ มีค่าใช้จ่ายในส่วนของต้นทุนทางการเงินอยู่ที่ 7,800 ล้านแล้วนะครับ อันนี้คือไตรมาส 2 นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูง หรือเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ จากกำไรก็อยู่ที่ 8% จากเมื่อก่อนอยู่ประมาณ 5-4% ในส่วนของค่าใช้จ่ายส่วนนี้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเทียบกับกำไรขั้นต้นนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นประมาณ 3% ในส่วนของค่าใช้จ่าย ปัจจุบันหุ้น CPALL อยู่ที่ราคา 60 บาท ถ้าเทียบกับกำไรสุทธิ 6,457 ล้าน จะมีค่า PE อยู่ที่ 83.47 แต่ว่าอันนี้กำไรยังไม่ครบปี แต่ถ้าเทียบกับกำไรในไตรมาส 4 ปี 2564 มีค่า PE อยู่ที่ 41.51 สำหรับเงินปันผลด้วยราคา 60 บาท จะมีอัตราการจ่ายเงินปันผลอยู่ที่ 1-2% 6 ปีย้อนหลังเฉลี่ยอยู่ที่ 1.68% นะครับสำหรับเงินปันผล CPALL เป็นหุ้นที่คนซื้อขายในราคาอนาคตกันแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นหุ้นที่หลายคนเชื่อว่ามั่นคงซื้อขายกันด้วยราคา BV ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ปัจจุบันมีค่า BV อยู่ที่ 5.14 ทำให้อัตราการจ่ายเงินปันผลค่อนข้างที่จะน้อยสำหรับหุ้นตัวนี้ คราวนี้เรามาดูกราฟเทคนิคกันนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของหุ้น CPALL ปัจจุบันหุ้น CPALL ราคาตกลงมาราคาอยู่ที่ 59.5 ถ้าเรามาดูราคาย้อนหลังนะครับ เราจะเห็นว่าค่อนข้างวิ่งเป็นไซด์เวย์แนวรับอยู่ที่ 59.5 เลยนะครับ อันนี้ก็คือแนวรับของหุ้น CPALL แล้วก็เป็นแนวรับที่คนส่วนใหญ่ซื้อขายกันนะครับ 60 บาท CPALL น่าจะมีแนวต้านอยู่ที่ 64 บาท ซึ่งคนก็ซื้อขายหรือติดดอยช่วงนี้กันค่อนข้างที่จะเยอะ คลิปนี้นะครับผมไม่ได้บอกนะครับว่าหุ้นถูกหรือหุ้นแพง รวมถึงไม่ได้ทำมาเพื่อชี้แจงให้ซื้อหรือให้ขายหุ้น CPALL นะครับ คลิปนี้ผม Mr. Nick ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ